สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้นะคะนุ้ยจะพาเพื่อนๆมาชมค่ะ มาชมตระกูลอโกดิมานะคะ ที่เลี้ยงไว้นะคะเพื่อนๆนี่สวยงามมากๆเลยนะคะเพื่อนพุ่มใหญ่ใบสวยนะคะ นี่ใบใหญ่ใบงามนะคะ ที่เห็นแบบนี้เลยนี่ค่ะ เลี้ยงยังไงนะคะเพื่อนเลี้ยงยังไงเนี่ยให้เขาแตกกอเป็นพุ่มสวย เลี้ยงยังไงให้เขาใบใหญ่ใบงามนะคะเพื่อนใบใหญ่ใบสวยนะคะ นี่สีสันสดใสนะคะเพื่อน อ่าเรามาเริ่มที่กระถางแรกเลยนะคะเพื่อนกระถางแรกที่นุ้ยเลี้ยงไว้นะตระกูลอโกดิมาที่เรียกชื่อที่มีชื่อว่าเพชรน้ำหนึ่งนะคะเพื่อนนี่ค่ะ ถ้านุ้ยเรียกชื่อผิดยังไงนะคะเพื่อนแต่ละชื่อนะของสายพันธุ์ตระกูลอโกดิมาเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยนะคะเพื่อนบางทีชื่อเยอะมากๆเลยนะคะบางทีจำผิดจำถูกบ้างนะคะ อย่างกระถางนี้นะคะเพื่อนที่เลี้ยงมานะคะเขาก็จะมีชื่อว่าเพชรน้ำหนึ่งนะคะเพื่อนนี้ค่ะ เพชรน้ำหนึ่งนะคะนี่ใบเขาเรียวนะคะใบเขาเรียวยาวแบบนี้เลยค่ะ แต่ก่อนที่ซื้อมานะคะเพื่อนที่ซื้อมา แรกๆเลยเนี่ยเขาก็จะเป็นแบบเล็กมากเป็นเบบีมากๆเลยนะคะเพื่อนนี่นุ้ยก็ค่อยๆบำรุงไปนะคะเขาก็มีการแตกหน่อนะคะเพื่อนแตกกอนะคะให้เราเห็นแบบนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นไม้มงคลนะคะเพื่อนอีกชนิดหนึ่งค่ะที่เรียกชื่อว่าเพชรน้ำหนึ่งนะคะเพื่อน อ่าเรามาดูกระถางที่สองนะคะกระถางที่สองนี้นะคะเขาก็จะคล้ายๆกันนะคะเพื่อนบางทีนุ้ยก็อาจจะจำสลับกันก็ได้นะคะแต่ถ้าเพื่อนๆรู้เพื่อนๆรู้ชื่อนะคะเพื่อนก็ช่วยคอมเมนต์นุ้ยด้วยนะคะเพื่อนถ้านุ้ยเรียกชื่อผิดไปอ่ามาดูกระถางที่สองนะคะกระถางนี้นะคะก็จะเป็นอัญมณีขาวนะคะเพื่อนนี่ค่ะ สีขาวสดใสนะคะเพื่อนสีขาวบริสุทธิ์แบบนี้เลยนะคะ นี่นุ้ยก็เลี้ยงเขาไว้ในกระถางนะคะก็ซื้อมาพร้อมกันตัวกับตัวนี้นะคะเพื่อนที่เขาเป็นเบบีเล็กๆมากๆเลยนะคะเพื่อนนี่ ก็เลี้ยงจนเขาแบบใบใหญ่ใบสวยแบบนี้เลย มาอีกกระถางหนึ่งนะคะกระถางนี้นะบางคนก็จะเรียกว่าหลักทรัพย์บางคนก็จะเรียกว่า ประกายเพชรนุ้ยก็เลยไม่แน่ใจว่าเขาเรียกอะไรกันนะคะเพื่อน นี่ค่ะแต่ต้นนี้เพื่อนพุ่มสวยมากสวยสวยจริงๆสวยแบบว่าคือแตกกอออกมาเร็วมากนะคะเพื่อนนี่นุ้ยแหวกให้ดู นี่เขามีดอกออกมาด้วยนะคะเพื่อน นี่แตกกอนะคะ เป็นพุ่มสวยเลย นี่มีดอกให้เห็นนะคะเพื่อนโหหลายดอกมากๆเลย นี่นะคะ แล้วก็ข้างในอีก นี่ค่ะ อันนี้กระถางหนึ่งนะคะเพื่อนนี่มาดูข้างล่าง ข้างล่างนี่ก็อีกกระถางหนึ่งนะคะเพื่อน นี่ แตกกอพุ่มสวยแตกกอไวมากนี่เขาก็เริ่มมีแทงช่อขึ้นมาให้เห็นนะคะเพื่อน ใบเขาใหญ่นะคะ ใบสวยใบมันวาวแบบนี้เลย ที่เห็นแบบนี้เลยนะคะเพื่อน อ่าอันนี้ก็อีกกระถางหนึ่งนะคะ มากะมาอีกกระถางหนึ่งนะคะเพื่อนถัดมาเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นแก้วกาญจนานะคะ หรือว่าเป็นอัญมณีแดงนะคะเพื่อน นี่ค่ะ สวยมากเลยนะคะเพื่อนต้นนี้ สีสันสดใสนะคะเพื่อน สีสันสดใส นี่ใบนี้เขาโดนแดดนะคะเพื่อน เขาก็จะขอบใบเขาก็จะไหม้แบบนี้นะคะ ตระกูลอโกดิมานี่นะคะเพื่อนเขาก็จะชอบในแสงแดดที่รำไรนะคะเพื่อนไม่ไม่ไม่ต้องให้เขาโดนแดดจัดนะ แล้วก็ชอบในเรื่องของดินค่ะ ดินเนี่ยเขาก็จะชอบในเรื่องของดินร่วนซุยค่ะ เพราะว่าในดินร่วนซุยนี้นะคะ ก็สามารถระบายน้ำได้ดีนะคะเพื่อน ตระกูลอโกดิมาเขาก็จะชอบประมาณนี้นะคะ อ่าแล้วกระถางสุดท้ายนะคะเพื่อนนี่กระถางนี้นะคะเพื่อน กระถางนี้ก็จะเป็นแสงเงินแสงทองนะคะ นี่ค่ะ ใบมันวาวมากๆเลยนะคะเพื่อนแหลมเรียวแบบนี้เลย อันนี้กระถางอะไร ตัวนี้นี่เจ้ายุ่งเลยนี่ เจ้ายุ่งเลย <laughs> อ่าวันนี้นะคะเพื่อนนุ้ยก็จะพาเพื่อนๆมาบำรุงค่ะบำรุงกับต้นอโกดิมานะคะเพื่อนสูตรนี้นะคะทำให้พุ่มใหญ่พุ่มสวยนะคะ แตกกอเร็ว แตกกอไวนะคะเพื่อนใบใหญ่ใบสวยค่ะ เอาละค่ะเพื่อนก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ที่ช่องน้องนุ้ย Channel ด้วยจ้า เอาละค่ะเพื่อนเราไปรับชมวิธีทำและทำพร้อมๆกันเลยค่ะ เอาละค่ะเพื่อนๆสิ่งที่ต้องเตรียมในสูตรนี้นะคะ ในสูตรที่บำรุงต้นอโกดิมานะคะ พวกตระกูลอโกดิมานะคะเพื่อนให้แตกกอเป็นพุ่มสวยนะคะ ใบสวยใบงามค่ะ สิ่งที่ต้องเตรียมนะคะ นุ้ยก็ใช้เป็นตัวนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะเพื่อนก็จะเป็นน้ำซาวข้าวค่ะเพื่อน เพื่อนๆสามารถใช้เป็นข้าวสารข้าวเหนียวข้าวกล้องข้าวไรซ์เบอร์รี่ก็ได้นะคะเพื่อนน้ำซาวข้าวเนี่ยเพื่อนสามารถค้างคืนได้ด้วยนะคะเพื่อนก็สามารถนำมาใช้ได้เช่นเดียวกันค่ะ นุ้ยก็จะใช้เป็นน้ำซาวข้าวนะคะ ประมาณ ห้า ลิตรเลยค่ะ และอย่างที่สองนะคะ อย่างนี้นะคะเพื่อนขาดไม่ได้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะเพื่อนนุ้ยก็จะใช้เป็นผงชูรสนะคะ ผงชูรสเนี่ยใช้เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ ในตัวของผงชูรสนี่นะคะ ก็จะมีโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะ ช่วยในเรื่องของการกระตุ้นรากค่ะ กระตุ้นให้เกิดการสร้างรากได้เร็วขึ้นนะคะ แต่ก็เป็นพุ่มสวยพุ่มงามนะคะ นุ้ยก็จะใช้แค่สองสิ่งนี้นะคะ ในการบำรุงต้นอโกดิมานะคะ ตระกูลอโกดิมานะคะ ให้เขาแตกกอเป็นพุ่มสวยค่ะอ่ะเรามาดูนะคะ มาดูอัตราในการผสมนะคะเพื่อน โอเคค่ะ เราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ เพื่อนๆจ๋า นุ้ยก็จะเตรียมน้ำนะคะ น้ำเปล่าประมาณ สิบ ลิตรนะคะ แล้วก็นุ้ยก็จะใช้ตัวผงชูรสนะคะ หรือว่าโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะ อ่า ประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะเพื่อนๆ นี่ นุ้ยจะใส่ลงไปในน้ำซาวข้าวนะคะ เพื่อทำการละลายก่อนนะคะเพื่อน นี่ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็คนนะคะ คนเพื่อให้แน่ใจนะคะว่าผงชูรสเราเนี่ยละลายกับน้ำซาวข้าวดีแล้วนะคะ นี่คนไปเรื่อยๆเลยค่ะ เมื่อผงชูรสนะคะ เพื่อนละลายเข้ากันดีแล้วนะคะ นุ้ยก็จะใส่นะคะเพื่อนนี่ อึ๊บ ยกมาค่ะ ยกมาใส่นะคะ ในน้ำนะคะ น้ำเปล่าที่เตรียมไว้นะคะ เพื่อน สิบ ลิตรจ้า นี่ใส่ลงไปเลย นี่ยังมีข้าวอยู่นะคะเพื่อน อ่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เราก็จะได้นะคะเพื่อนนี่ได้ปุ๋ยน้ำนะคะ ที่เราทำเองค่ะเพื่อนสูตรนี้นะคะเพื่อนลองไปทำกันดูนะคะ สูตรนี้เนี่ยใช้แล้วเห็นผลค่ะ หลังจากนั้นนะคะเมื่อทุกอย่างนะคะผสมกันแล้วนะคะ ให้เราเนี่ยคนอีกรอบนึงเลย นี่คนไปเลย นี่คนเสร็จแล้วนะคะเพื่อน เสร็จแล้วนะคะเพื่อนเราก็ได้ปุ๋ยน้ำดีๆนะคะเพื่อนปุ๋ยน้ำแบบประหยัดด้วยนะคะ เอาละค่ะเพื่อนเราไปรดราดนะคะ ไปรดกับต้นอะโกดิมาของเราได้เลยค่ะ เราก็มาเริ่มกับกระถางแรกเลยนะคะ กระถางนี้ก็จะเป็นเพชรน้ำหนึ่งนะคะเพื่อน นี่นุ้ยก็จะใช้ฝักบัวนะคะ นี่ใส่ลงไปเลยค่ะ ปุ๋ยนะคะเพื่อนปุ๋ยน้ำที่เราผสมไว้เมื่อกี้นะคะ นี่เราก็ลดเลย บำรุงเลยนะคะเพื่อน นุ้ยจะรดในช่วงเช้านะคะบำรุงแบบนี้อาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะคะเพื่อน นี่ค่ะรดให้ชุ่มๆเลยนะคะ กะปริมาณในการรดเอานะคะเพื่อนนี่ กระถางแรกไปแล้วนะคะเพื่อนก็จะเป็นเพชรน้ำหนึ่งนะคะอ่ะเรามาดูกระถางที่สองนะคะเพื่อนนี่ กระถางที่สองอัญมณีขาวค่ะ นี่รดไปเลยค่ะรดให้ชุ่มๆไปเลยนะคะ อ่า เสร็จแล้ว มาดูกระถางนี้นะคะเพื่อนนี่กระถางนี้นะ พุ่มใหญ่พุ่มสวยมากๆเลยเพื่อนใบสวยใบงามนะคะ หลักทรัพย์ค่ะ หรือว่าประกายเพชรนะคะ นี่ลดไปเลย คือแบบบำรุงจนคือเต็มกระถางแล้วนะคะเพื่อนเนี่ยเขาก็มีแทงแทงช่อนะคะเพื่อนนี่แทงช่อขึ้นให้ให้เห็นอีกแล้วนะคะเพื่อนนี่ มีดอกด้วยนะคะเพื่อน ดอกเล็กดอกใหญ่นะคะเพื่อน คือแบบมองไม่เห็นกระถางแล้วนะคะเพื่อน นี่อ่ะ นี่ก็ลดไปเลยเนี่ยลดนี้เลย อ่าลงมาข้างล่างนะคะเพื่อน นี่กระถางนี้นะคะ ก็ประกายเพชรเหมือนกันหลักทรัพย์นะคะ ประกายเพชรหรือว่าหลักทรัพย์นะคะเพื่อนนี่ค่ะ อ่ะลดไปเลย นี่กระถางน้อยๆนะคะ แสงเงินแสงทองนะคะเพื่อน ใช้รดไปเลย และกระถางนี้นะคะก็จะเป็นแก้วกาญจนานะคะเพื่อนนี่ค่ะ อ่ารดไปเลย นี่ค่ะตระกูลอโกนิมานะคะที่เลี้ยงไว้นะคะเพื่อน เพื่อนๆก็ลองนำสูตรนี้นะคะไปทำกันดูเลยค่ะแต่ก็เป็นพุ่มสวยนะคะใบใหญ่ใบงามแบบนี้เลยค่ะ มือใหม่ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะคะบำรุงอาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะคะเพื่อนเอาละค่ะเพื่อนสูตรนี้นะคะเพื่อนสามารถเพิ่มลดปริมาณลงได้นะคะเพื่อนสามารถเพิ่มลดปริมาณในส่วนผสมลงได้นะคะถ้าเพื่อนๆใช้น้ำซาวข้าวสามลิตรนะคะก็ให้ใช้ผงชูรสแค่หนึ่งช้อนชาก็เพียงพอแล้วค่ะ เอาละค่ะเพื่อนก็ลองไปทำกันดูนะคะสูตรนี้ค่ะ คลิปนี้นุ้ยก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ